สำหรับเวลานี้ท่านหลายได้พากันสมาทานประกรรมฐา,านแล้วสับว่าอิมาหังพระกวาตะภาวังตุมหากังปริจจชามิซึ่งแปลว่าข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สำหรับท่านที่นักปฏิบัติเพื่อความดีจะเป็นพระก็ตามเป็นเองก็ตามอุมบาสกรุบาสิกาก็ตามจำถ้อยคำนี้ไว้ให้มันดีจำแล้วจิตก็ต้องคิดต้องทำตามด้วยคำมอ,มอบกายถวายชีวิต นั่นหมายถึงว่ายอมรับนับถือคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคำสั่งก็ได้กั่ศีลเอวินัยก็ดีศีลก็ดีเป็นคำสั่งที่พระพุทธเจ้าให้ทรงละเว้นจากความชั่วเบื้องตนอันนี้ขอบรรดาท่านพุทธศาสน,นิกชน ตามบิสุสมันในนุมบาสุกุมบาสิกาตั้งใจว่าให้มันว่าถ้าเราละเมิดศีลมันเป็นของไม่ดีเป็นปัจจัยเกิดความร้่าร้อนที่ประการหนึ่งรากเหง้าของกิเลสมันได้แก่ความรักในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสก็ดีหรือว่าความโลภ โลภอย่าจะมีทรัพย์สินเพิ่มพูนทรัพย์สินให้มากมายก็ดีความโกรธความเพียรบาตจองร่างจองผลานซึ่งกันและกันก็ดีหรือว่าหลงตัวเราจะไม่ตายหลงตัวเราเป็นคนดีไม่ใช่คนเลวก็ดี <c oughs> สิ่งทั้งหลายเหล่านี้องค์สมเด็จพระจินสสีบรมศาสนดาสัมมาสัพพุทธเจ้า ทรงให้เราละเสียจะนั้นขอท่านทั้งหลายที่ประกาศตนไวมาหังพระกวาตะพาวังตุมหากางปริจจฉามิซึ่งแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงพยายามอดกลั้นความรักในระหว่างเพศ ร,รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสความโลภอยากจะร่ำรวยความโกรธความหลงคำม,มาอดกลั้นในหมายความว่าทำจิตเป็นสมาธิได้แก่อารมณ์เป็นฌานฌานโลกีเมียมน่าแค่อดกลั้นเท่านั้นอันดับต่อไปม่อดกลั้นได้แล้วก็พยายามห้าหันกินเลสทั้งสามรายการที่เรียกว่าสี่ข้อนี้ ราคะกับโลภะโลภะ,ะมีสภาพอันเดียวกันที่ผมพูดแยกออกไปก็เพื่อความเข้าใจเท่านั้นพยายามห้ามหันมาให้มันหมดสิ้นไปจงทําตัวทําใจให้ประกอบไปด้วยความสุขในด้านของความดีหวังว่าท่านหลายคงจะไม่ไม่ลืมบทข้อนี้ ซึ่งบัดแทนที่เราจะว่าเป็นประเพณีนะมันเสียเวลาเปล่าชีวิตของเราล่วงไปล่วงไปทุกวันทุกวันมันใกล้ความตายเข้ามาทุกทีฉะนั้นขอท่านหลายจงทรงไว้ซึ่งความดีสิ่งใดที่มันชั่วมันแล้วก็มันแล้วกันไปอย่ารื้อฟื้นคืนมันขึ้นมาเพราะความชั่วมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ ที่ผมพูดอย่างนี้ไม่ได้บรรนามท่านใดท่านหนึ่งเพราะขึ้นชื่อว่าคนที่เกิดมาในโลกนี้ที่ไม่เคยทำความชั่วไม่มีเวลานี้เราเข้ามาอยู่ในเขตขององค์สมเด็จพระจินท์สีบรมศาสานดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเขตของความดีเราก็ควรจะทรงความดีให้เต็มภาคภูมิ นี่อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่นักปฏิบัติที่จะทำได้ดีจริงๆเนะี่ยเขาไม่ลืมคำนี้ให้คำนี้มันกล้องอยู่ในจิตทุกเวลาในเมื่อมันกล้องแล้วเขาค่อยจับจริยาอารมณ์ของจิตว่ามันชั่วตรงไหนจิตเรามีความรักในรูปเสียงกลิ่นรส,สหรือเปล่าจิตเรามีความโลภหรือเปล่า จิตเรามีความโกรธความเพียมบาาจองล้างจองพลันบุคคลอื่นหรือเปล่าจิตเรามีความหลงในความประพฤติชั่วข้อในตัวคนเราที่เข้าใจว่าเราประพฤติด,ดีหรือเปล่าทุกวันนี้เราคอยจับดอารมของจิตตามพระบาลีที่กล่าวว่าอัตนาโจทยาตานังถึงแปลเป็นใจความว่าจงกลา่าวโทษโทษโจ์ความผิดตนเองไว้เสมอ อันนี้เราคิดหรือเปล่าเรือคิดว่าเราดีถ้าเราคิดว่าเราดีเมื่อไรเราก็เลวเมื่อนั้นต่อต่นนี้ไปก็จะพูดถึงอนาปานุสติกรรมฐานเวลานี้เรากำลังศึกษานาปานุสติกรรมฐาน <c oughs> แล้วสิ่งที่ผมพูดมาแล้วเมื่อสักครู่นี้ที่ผ่านมาไม่เกี่ยวข้องกันหรือเปล่า <c oughs> บางท่านจะคิดว่ามันไม่เกี่ยวไม่ข้องกันเลยแต่ความจริงมันเกี่ยวมันเกี่ยวตรงไหนเกี่ยวตรงที่ว่าถ้าเราทรงอนาปาุุสติกรรมฐานได้กรรมฐานนี้มีนิมิตรื่องหมายโดยเฉพาะลมให้ใจเข้าออกนในลมให้ใจเข้าออกนี่ส่วนมากคนเราเกิดมาแล้วไม่ได้สนใจกับลมเพราะว่าร่างกายมันทำงานของมันเป็นปกติ ถ้าหากว่าเราไปสนใจกับลมรู้ลมเข้าลมออกอยู่เป็นปกติอารมณ์ของความหลงในกามาคุณห้ามมันก็ไม่มีอารมณ์มันมีความหลงไปในเรื่องของความโลภมันก็ไม่มีมันจะหลงอยู่ในความโกรธความหลงมันก็ไม่มีเพราะวจิตมันติดงานคือรู้ลมเข้าลมออก เป็นนว่จิตของท่านเป็นฌานสมาบัติเมื่อฌานสมาบัติเกิดขึ้นปัญญามันก็เกิดเราได้ปโปรดทราบที่ไม่สามารถจะทำปัญญาให้ดีขึ้นได้เพราะใจของท่านไม่เป็นสมาธิปัญญาที่มันดีขึ้นได้มีอะไรที่เราจะรู้ปัญญาดีปัญญาชัว่วก็จิตของเราเข้าไปวัดกับอารมณ์ของ พระโสนดาบันความจริงเรื่องนี้เราพูดย้ำกันไปยังกันมาฟังกันทุกวันผมเห็นว่าเป็นของไม่ยากสำหรับคนดีแต่เป็นของหนักสำหรับคนเลวโปรดจําไว้ด้วย <c oughs> ว่าคำว่าประสูนาบันเป็นของไม่ยาก มื่อวันก่อนที่ผ่านมาก็ได้พูดเรื่องของพระโสดาบันวันนี้เราย้อนถอยหลังไปสักนิดหนึ่งว่าเวลานี้เราทรงความเป็นพระโสดาบันได้แล้วหรือยังหรือว่าจิตของเรายังวุ่นวายอยู่กับความชั่วคนที่มีอารมณ์จิตไม่วุ่นวายกับความชั่วนั่นก็คือพระโสดาบัน ถ้าโสดาบันมีอะไรนึกถึงความตายเป็นอารมณ์มีความเคารพในพระพุทธเจา้าเคารพในประธรรมเคารพในพระอริยสงฆ์โดยไม่สงสัยในคำส่งสอนของท่านมีศีลห้าเป็นบริมีศีลห้าบริสุทธิ์จิตรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ยอมรับนับถือกฎของธรรมดามากขึ้น หมายความว่าความหวั่นไหวในโลกธรรมแปดประการมีน้อยใครเขายันดาจะว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาใครเขาจะชมก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาอะไรก็ตามมันมาก็ธรรมดาบัหมดความหวั่นไหวของพระโสดาบันยังมีอยู่บ้างแต่ว่าพระโสดาบันก็มีความอิ่มใจ ที่คิดว่าเราเกิดแล้วในชาตินี้ไม่เสียที่เกิดที่เราสามารถจะรวบรวมความดีไว้ได้ขึ้นหนึ่งสากายทิฐิแบบเมาก็ได้แก่ไม่เมาในชีวิตคิดว่าเราจะต้องตายเมื่อเราจะต้องตายก็ต้องหาทางสร้างความดีใช้ปัญญาพิจรารณาคำสอนขององค์สมเด็จพระจินสี จะตรอั่งมีความเข้าใจไม่สงสัยอย่างนี้เรียกว่าเคารพในพระพุทธเจา้าเคารพในพระธรรมเคารพในพระสงฆ์เมื่อไม่สงสัยก็ตัดใจตรงลงเฉพาะด้านของความดีคือมีศีลบริสุทธิ์เฉพาะครวัตมีศีลห้าบริสุทธิ์สมณน,นมีศีลสิบบริสุทธิ์ พระมีสินสองร้อบริสุทธิ์จิตมีความรักะนิพานเป็นอารมณ์คิดไว้อย่างเดียวว่าตายคราวนี้จุดที่เราจะพึงไปนั่นเราต้องการะนิพานอารมณ์ขั้นต้นก็ไระโสดาบันเพียงเท่านี้มันยากนักหรือได้วความจริงสำหรับคนชั่วย,ยาก สำหรับคนดีไม่ยากเพราะว่าคนชั่วนะจะสอนยังไงก็ตามก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ฟังแล้วก็ฟังเฉยๆมีความทนองตนคิดว่าตนเป็นคนดีเป็นปกติไม่ได้มองความชั่วของตัวตอนนี้สำหรับการที่เราจะทำให้ศีลบริสุทธินึกถึงความตายเป็นอารมณ์ ไม่สงสัยในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราทำยังไงเวลานี้เราจะเดินอนาปานุสติกรรมฐานเราก็ไม่ต้องไปสนใจกับอะไรใช้อนาปานุสติกรรมฐานเป็นวิปัสนาญาณเครื่องควบคุมอนาปานุสติได้แก่การนึกถึงลมให้ใจเข้าให้ใจออก ถ้าจะภาวนาก็ภาวนาว่าพุทโธเวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทธเวลาให้ใจออกนึกว่าโธอันนี้เป็นความต้องการของเราที่จะสร้างความดีข้าที่เราภาวนาว่าพุทโธเมื่อรู้ลมให้ใจเข้าออกปัญญามันเกิดทำไมจงว่าปัญญาเกิดเพราะเพราะจิตเป็นสมาธิ เมื่อจิตเป็นสมาธิปัญญามันก็เกิดถ้าปัญญาของพวกท่านทั้งหลายไม่เกิดก็แสดงว่าจิตของท่านไม่มีสมาธิถ้าจะถามผมว่าจิตเป็นสมาธิอันดับไหนปัญญาจึงเกิดก็ต้องขอตอบว่าตั้งแต่คณิกสะสมาธิอุปจารสมาธิปฐมฌานท,ท,านทานุติยฌานตติยฌานจตุติฌานไม่ว่าสมาธิจุดไหน ปัญญาเกิดทั้งหมดนี่ถ้าปัญญาเราไม่เกิดเขาสนแสดงว่าจิตไม่เป็นสมาธิอันนี้ต้องจำานะครับการศึกษามีวัดเราแห่งเดียวที่รับฟังคำสอนเป็นปกติแต่ด้ว่าเป็นที่น่าชืน่นดาอยู่นิดหนึ่งบางทีเรารับคำสอนกันมากเกินไป จนกระทั่งมีใจหยาบไม่มีความรู้สึกละอายในความชั่วนีกทา,ารมใดๆถ้ามันเป็นความชั่วมีอยู่แล้วก็นึกถึงตรงนี้นะครับนึกว่าเราเลวจริงๆนะเหมือนกับปลาที่อยู่ในน้ำแต่ไม่รู้คุณของน้ำนกที่จับอยู่กับต้นไม้ก็ไม่รู้คุณของต้นไม้ว่าต้นไม้เป็นที่อาศัยให้ความสุข สำหรับนกน้ำเป็นที่อาศัยความสุขสำหรับปลาแต่นกกับปลาก็มีจิตหยาบมีจิตเลวมันจะรู้สึกถึงคุณของต้นไม้ดินน้ำชั้นใดสำหรับคนที่มีจิตเลวก็เช่นเดียวกันอยู่กับคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าฟังเป็นปกติ แต่ว่าไม่สามารถจะทำจิตเป็นสมาธิไม่สามารถจะท่งความเป็นประสูดาบันได้ก็รู้สึกว่าจะเป็นที่น่าตักใจถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าเลวเต็มทีความเป็นพระไม่มีความหมายความเป็นเลนไม่มีความหมายความเป็นอมบาสกอมบาสิกาไม่มีความหมาย เรามาพูดเกี่ัถึงคนที่มีปัญญาเวลาเขาจับลมให้ใจเข้าให้ใจออกเขาก็ยะนั่งคิดว่าร่างกายข้างเราหยุ่ที่ทรงอยู่ได้ก็เพราะอาศัยผัดสาาหารอาหารคือลมให้ใจเข้าให้ใจออกเป็นสำคัญสำหรับเกาลิงเวลาหารอาหารคือคำข้าวก็มีความสำคัญ มนโนสนัญเจตนาหาหอาหารที่เราต้องการตามอารมณ์ของใจก็มีความสำคัญแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตนั่นก็คือลมหายใจถ้าเราหายใจเข้าแล้วเราไมาห่หายใจออกมันก็ตายหายใจออกแล้วเราไมาห่หายใจเข้ามันก็ตายนั่งมองดูชีวิตตามความเป็นจริง ว่าความตายนี่มันอยู่ที่ปลายจมูกของเราเท่านั้นมันไม่ได้อยู่ที่ไหนวันเวลาที่มันจะตายบอกไม่ได้ว่าเมื่อไรกันแน่เมื่อเราจะปล่อยชีวิตของเราตอนนี้ให้มันตายไปโดยการไร้ประโยชน์ก็ไม่สร้างความดีมันจะเป็นการสมควรไหมการที่เราไม่สร้างความดี เราสร้างความชั่วมันก็เป็นปัจจัยของความทุกข์ในเมื่อชาตินี้เราทุกข์ชาติหน้าเราจะสุขได้ยังไงวันนี้เราเลววันพรุ่งนี้มันจะดีได้ยังไงเพราะว่าใครก็เห็นเราว่าวันนี้เราเลววันพรุ่งนี้ใครก็เห็นหน้าเราเขาก็คิดว่าเราเลวอยู่นั่นเป็นนันว่าเราก็ประนามตัวเราเอง คอยจับจุดที่ศีลศีลของเราบกพร่องไหมจับจุดที่กามมคุณกามคุณของเราฟุ้งซ่านไหมจับจุดที่ลโลภะความโลภเรามีความโลภไหมจับจุดที่ใจเอามาหิธททร,ร้ายมีความโรกรธคิดประทุษร้ายคนอื่นอันนี้เรามีไหมจับจุดที่เป็นความหลงหลงว่าเราจะยังไม่ตายยังจะมีชีวิตต่อไป อยากจะเกื้อกูลกิเลสให้มันมากคิดว่ากิร่างกายจะทรงตลอดกาลตลอดสมัยอยากท่านนองตนเป็นคนดีอยากจะดีอยากจะเด่นอันนี้มีหรือเปล่าถ้ามีเราก็เลวนี่เป็นส่วนย่อดสำหรับพระโสดาบันเราก็หันกลับไปทีว่าเอ๊ะที่เรามันจะตายเรงนี้ท้ายใ,ใจเข้าแล้วเราไม่ให้ใจออกมันก็ตาย หรือว่าให้ใจออกแล้วเราไม่ให้ใจเข้ามันก็ตายแล้วเราจะทำยังไงทำยังไงที่เมื่อเวลาอยู่มันถึงจะเป็นสุขเวลาตายแล้วถึงจะเป็นสุขสุขจริงๆก็คือพระนิพพานในเวลาตายในเวลาอยู่ที่เราจะอยู่อย่างเป็นสุขได้ก็เพราะอาศัยอยู่อย่างจิตไม่ติดในโลกธรรม ไม่มีารงของความชั่วความจริงและโซนดาบันยังมีโลกธรรมติดอยู่มากแล้วก็ถอยหลังไปดูโอหนอชีวิตของเราคนดีชีวิตเขาพวกคนอื่นก็ดีไม่มีการทรงตัวสิ้นเลยแยะตายเมื่อไรก็ไม่รู้ถ้าเราคิดว่าเราจะมีอายุอยู่นานอายุอยู่นาน,าน,านแล้วก็ยังดูคนที่เกิดพร้อมเรา แล้วว่าเกิดที่หลังเราเขาตายก่อนเรามีบ้างไหมถ้ามีก็สแสดงว่าชีวิตของเราก็ไม่แน่นอนเหมือนกันมันจะพลันตายเมื่อไรเราก็ไม่รู้อันนี้จับอาณาปานุสติให้ดีที่เราโอนหนอลมให้ใจนี่เป็นที่พึ่งชั่วคราวสำหรับเราถ้ามันไม่ทำงานเมื่อไรเราก็ตายนี่ชีวิตของเราต้องตายแน่ แต่ถ้าว่าถ้าปกติเรามีความรู้สึกชั่วจะชั่วตรงไหนก็ตามเราปัจจุบันเราก็มีทุกตายจากความเป็นคนเราก็มีทุกฉะนั้นเราต้องหาความสุขขั้นต้นเสียก่อนอันดับแรกที่ลมห้ใจเขาออกเป็นสำคัญว่าเจ้ากับเรานี่ไม่อยู่กันไม่นาน ไม่ชาเจ้าก็ไม่ทำงานไม่ทำงานฉันก็ตายเมื่อร่างกายมันตายแล้วฉันก็ต้องไปไปสู่พบสู่ชาติตามความดีด้วยความโชคของฉันแต่การสู่พบสู่ชาติมันจะดีไม่ได้เพราะชาตินี้มันเต็มไปด้วยความทุกข์ชาตินี้เต็มไปด้วยความเดือดร้อนชาตินี้เต็มปด้วยความวโกระวายของใจ เป็นอันว่านับแต่บัดนี้เป็นต้นไปเราจะไม่มีความประมาทในชีวิตอารมณ์จิตของเราจะทรงไว้ซึ่งความดีเมื่อจิตของเราดีเมื่ออยู่ในชาตินี้เราก็เป็นสุขตายไปชาติหน้าเราก็เป็นสุขเป็นสุขตรงไหนเป็นสุขที่ว่าเรามันดี ถ้าเราทำความดีที่อย่างเดียวไม่มีใครเข้ามาว่ามากล่าวมาติมาเตียนเราที <c oughs> นี้ความดีจริงๆอยู่ที่ไหนผู้ให้ความดีจริงๆคือพระพุทธเจ้าด้วความดีที่พระพุทธเจ้าให้ก็คือพระธรรมผู้ที่นำเอาความดีคือพระธรรมมาแนะนำเราก็คือพระอริยสง เป็นอันว่าทั้งสามจุดนี้เราถือว่าเป็นที่พึ่งของเราเกาะติดในพระพุทธเจา้าเกาะติดในวะธรรมเกาะติดในประสงค์ความจริงมันก่อนผมก็พูดแล้วเกาะติดมาแล้วติดจริงๆก็ติดในรมนานาปานุสติกรมรมฐานไม่ยอมให้รมบ้าจะอนาปาไม่ยอมปล่อยให้ความชั่วส่วนใดส่วนหนึ่งเข้ามายุ่งกับจิต ถ้าความชั่วต่างๆมันจะเข้ามายุ่งไม่ได้ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าจิตของเรามาติดเจรนาปาน,านานาปานุสติ <c oughs> ติดในีลมหายใจเข้าใ,ใจออกและใจมันจะคิดเรื่องอื่นได้ยังไงถ้าเราจะทํางานก็จับลมห้ใจเข้าใจออกเป็นพื้นฐานให้จิตสรงตัวเอางานเป็นสรณะนะเอางานเป็นที่พึ่ง เหมือนกับพระที่กำลังทำงานอยู่นี่ภานะที่เราใช้มันเก่าไปสีไม่เหมาะสมพอเห็นว่าสีไม่เหมาะสมก็จงรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันเป็นีอนิจจังความจริงสีนี่มันดีเขาทำคนทำก่อนก็เห็นว่าสวยแต่เวลานี้มันเศร้ามองเพราะอะไรเพราะการเวลาผ่านไป มันก็เริ่มใช้ไม่ได้ไม่ถูกกาลสมัยเราก็ต้องทำใหม่ให้มันดีแต่คำว่าดีที่เราทำใหม่มันก็ไม่ดีตลอดกาลตลอดสมัยสีเก่ามันสลายตัวได้เสียมได้ชั้นใดสีใหม่ก็มีสภาพแบบนั้นเมื่อสีมันเป็นอย่างนั้นร่างกายเราก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน ไม่ช้ามันก็สดมันก็โสมมันสด,ม,นสดม,นสมันโสไปักวันมันก็สีที่พ่นใหม่มันก็เก่าลงไปทุกวันในที่สุดสีก็ใช้ไม่ได้ชั้นใดร่างกายของเราก็เหมือนเหมือนกันไม่ช้ามันก็พังนี่เป็นอันว่าเรื่องของร่างกายแล้วก็อนาปาลมให้ใจเข้าให้ใจเข้าไปแล้วน้าเราก็ให้ใจออก เวลาให้ใจออกแล้วหาให้ใจเข้ามันไม่ใช่ลมเก่าที่ออกไปมันเป็นลมใหม่ที่ร่างกายของเราก็มีสภาพแบบนี้ความจริงความตายมันมีทุกวันเวลาการผ่านไปเพียงใดความตายปรากฏเท่านั้นแต่ที่มันอยู่กันได้ก็าอาศัยสันตติคือการเสืบเนื่องติดต่อ การติดต่อซึ่งกันและกันในระหว่างระหว่างร,ร,ระหว่างอาหารสำหรับอาหารคือคำข้าวช่วยเสื่อมให้ร่างกายโตขึ้นเืลอทรงตัวสำหรับอาหารที่มีความสำคัญคือผัดสอาหารได้กระลมให้ใจเข้าออกเป็นการให้ชีวิตทรงอยู่แต่ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้องค์สมเด็จพระบรมครูกล่าวว่าไม่ช้ามันก็สลายตัว เมื่อมันเป็นอย่างนี้เราก็ต้องเกาะติดศีลเกาะติดศีลจะติดได้ยังไงเกาะให้ดีจริงๆก็คือเกาะพรหมีหันสีจิตมีเมตตาความรักในคนสัตว์อยู่เสมอไม่คิดว่าเราจะเป็นศัตรูกับใครไม่คิดว่าใครจะเป็นศัตรูกับเรา กรุณาจิตมีความสงสารปรารถนาจะเกือ้อกูลให้คนอื่นไปมีความสุขอยู่เสมอเมื่อจิตมีความรักความสงสารสิ้นขาดไม่ได้ต่อไปจิตมีเกือมุตตาอุเบกมุตตาคือความยินเอาจิตอ่อนโยนไม่มีอารมณ์อิจฉาดิสยาบคุคคลอื่นเห็นใครดีเพียงใดเราพอใจเพียงนั้น ไม่ใช่อย่าไปจุเวน,นั่งอิจฉาดุสิตยาความดีของบุคคลอื่นเป็นอน,นว่าเราพอใจในความดีของท่านเขาดีเราพลอยดีใจด้วยดีใจแล้วก็ทำตามเขาเห็นเขาดีเราไม่เดือดร้อนเจอคนดีเมื่อไรชื่นใจเมื่อน,นั้นนี่เป็นลักษณะของะมีหานสี่ อุเบกขาวางเฉยต่อรมที่เข้ามากระทบกระทัทง่งจะเป็นคำนินทาหรือคำนั้นเสงก็ช่างลาบจะมีหรือไม่มีก็ช่างลดยศจะมีหรือไม่มีก็ช่างมันมีแล้วมันสลายไปก็ช่างมันที่ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาถ้าหากว่าจิตใจขวัญดานท่าน้งหลายโดยทนนาจิตทรงอยู่ในพรหมริหารสี่ประการ เรื่องความเป็นประสงดาบันไม่มีความสำคัญสำหรับท่านทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าเรื่องความเป็นประสงดาวดาบันก็เป็นของเล็กเพราะประสดาโาดาบันก็ดีพระสกิทาคามีก็ดีมีความสำคัญอยู่ที่ศีลถ้ากว่าศีลขอาเราบริสุทธิ์ก็มีความเป็นประสงดาบันได้ นี่ถ้าเรามีจิตเมตตากรุณาทางสองราการแม้ไม่มีมุตตาอเคขาก็ตามสิ่งของเราก็บริสุทธิ์แล้วก็จะ,ะนั้นขอบรรดาท่านทั้งหลายที่มีความหวังดีกับตัวของท่านเองความจริงความดีที่เราทำเราทำเพื่อเราเพราะเรามีความสุขจัขอทุกท่านหวังความเป็นประสูดาบัน ขอทุกคนจงอย่าเว้นนึกถึงความตายพิจรารณาความดีเข้าไว้ทรงพรมิหารสีให้ครบทนเมื่อพรมิหารสีครบดยทบทวนเพียงใดชื่อว่าท่านนั้นหลายทรงศีลบริสุทธิ์แถมจิตอีกนิดหนึ่งว่าเราขอไปพันิพานเป็นที่สุดชีวิตนี้เป็นชีวิตสุดท้ายสำหรับเรา การเกิดเป็นมนุษย์คนดีเทวดาคนดีพรหมคนดีไม่พึงเป็นที่ปรารถนาของเราเราต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพานอรบรรดาท่านอย่างายมองดูเวลาที่จะพูดกับท่านเห็นว่าสมควรกับเวลาแล้วตอนนี้ไปขอรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรูลมให้ใจเข้าให้ใจออก ได้ใชอารมณ์พิจารณาหรือภาวนาก็ได้ตามอธัธยาัยเดินเที่ยออยู่ในอิริยาบถตามสบายจะนั่งก็ได้จะนอนก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้ตามอธัธยาัยของท่านจึงกว่าว่าท่านเห็นว่าเวลานั้นเป็นเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควร